ไอ้พวกคำรามมันอยู่ไหน ระเบิดไปกิน เฮ้ยตายซะเออ เออ เฮ้ยหนีเร็วไม่นะอย่าอย่า ถอยก่อนเด้ออ่ะยิง เมียหลังหน้ากองเลย เอ้ยแกไม่รอดแน่อ้าฮ่าฮ่าเฮ้เฮ้ ไอ้บ้าเอ้ย นี่แน่นี่แน่มากันเยอะเลยนะพวกแกเนี่ย เฮ้ยไอ้ตัวใหญ่ช่วยกันแน่เอ้ย หือ ไป แกสู้ข้าไม่ได้หรอกมานี่อ้า ไอ้บ้านี่ อุ้ย นี่ไง โอ้ยกระจอกอุ้ย อะไรยิงมาวะ เฮ้ยตายซะ เอ้ยโอ้เออเออเออ เดี๋ยว เออยิงข้าไม่ได้หรอกเออใครวะ แกอย่าทำอะไรพวกข้านะ ไอ้ ยิง เออนี่แน่ มีปัญญาทำอะไรกินมั่งวะอือเอ้ยทำอะไรเพื่อนฉันวะ เอามา เออ เนี่ยตายเลย ไม่เป็นไรนะพวก ใครวะเอ้ยแกทำอะไรพวกข้าวะไอ้ ไอ้ฟันมาวะ คิดว่าแกจะเก่งมากใช่ไหม เออ โอ้ยกูเก่งมาหลายครั้งแล้วเนอะ เอารับพลังของข้าไปเอาไป <coughs> โอ้ โอ้เวลานี้มันนานแล้วมนุษย์ เอ้ย เข้ามาเลย ยายพวกแกตายเอ้ย แขนสวยดีเหนียวมานี่ เอาไปเออ ตาย เออมันเป็นอะไรของมันวะ เออ เออ แกแกอยู่ไหน เออ ฆ่ามันง่า ตายเลย เว้ย ตกมาตายเลย เก่งใช่ไหม สิบเต็มสิบ อะไร เฮ้ย มาและเด้อ มาเต่งแซ่กูกันเถอะเด้อ โอ้ เฮ้ยถอยไปดิเฮ้ย ถอยไปดิ เกะกะว่ะไอ้นี่เนี่ย เอ้ย ยิง ยิงไม่ได้หรอก เฮ้ย ฮ่าฮ่าไม่โดนข้าเหรอ แกเป็นใครวะ ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า พวกแกต้องตาย ไอ้ไม่โดน เอาดาบโง่ๆของแกคืนไป ฮ่าฮ่าฮ่า แค่นี้มันยังไม่จบหรอกนะ ไอ้เวน ไอ้มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนอ่ะ เอออย่าเพิ่งรีบมันอยู่ข้างในอีทีวีโลกมันอยู่ข้างใน เอ้ย ไอ้ ไอ้บ้า เออ เอออยู่ไหนวะ เฮ้ย เรียบร้อย อืม เปิดไฟดีลองครัวเลย เฮ้ย เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ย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  เอ้ย